โอ้โห มีแต่แป้งไส้กรอกแฮมหาย
ไม่ต้องกินกินเอง อืมแบ่งให้แม่ก็ได้
ฮะ ยังไง อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
อืม
นานๆมันได้กินทีนะ มันก็อย่างนี้แหละงกนิดนึง กินบ่อยๆมันก็จะไม่งก
บอกก็ยังยื่นให้ยื่นให้แล้วเบื่อ
อร่อยไหมแป้งนุ่มไหม
ก็
เดี๋ยวไหนเข้าไปในเมืองไปกินในเมืองเลย กินเลย
ในเมืองในเมือง
ทำไมมันโล่งอย่างนี้
ในเมืองห้าร้อย
ก็หนูกินได้แค่สองชิ้นเองอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลย
แค่แป้งก็ไม่เป็นไรกินได้
แม่กินเลยแลกกัน
ก็หนูกินได้แค่สองชิ้นเองอ่ะน่ะหนึ่งสอง
แล้วใครมาช้าล่ะ
หนู
อืม
มาช้าแป๊บเดียวเอง
อ๋อมาช้าแป๊บเดียว เรากลับที่กินแล้วหนึ่งชิ้นก็ที่ลงมา